ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจากนี้เรื่องของการท่องเที่ยว เป้าหมายปีนี้ท้าทายพอสมควรนะคะ สร้างรายได้ 3.5 ล้านล้านค่ะนี่เป็นภาพของการท่องเที่ยวนะคะ ดูเหมือนว่าสัญญาณข่าวดีก็เริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆด้วย แต่เป้าหมายก็ยังคงท้าทายค่ะ นี่เป็นทั้งหมดนะคะทางเศรษฐกิจช่วงนี้กับสุภวรรณโต พักกันก่อนครู่เดียวละค่ะ ช่วงหน้ากลับมานะคะเนชั่นทันข่าวเที่ยงค่ะ
วังเศรษฐีนคราชชลบุรี เปิดต้อนรับผู้มีจิตศรัทธา มากราบไหว้ขอพรรับสิริมงคล กับรูปปั้นพญานาค องค์ปู่ศรีสุโธ ย่าศรีปทุมมา พร้อมด้วยรูปปั้นองค์เทพต่างๆ โดยจะจัดกิจกรรมสวดมนต์ทำบุญเนื่องในโอกาสสำคัญอีกด้วย
ขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะคะ ทั้งที่ทุกข์และท่านสุข ท่านลองมามูที่วังเศรษฐีนาคราชดูนะคะ เปิดตั้งแต่เวลา 7 โมงปิด 6 โมงเย็นค่ะ แล้วท่านจะรู้ว่าความสุขอยู่ไม่ไกลเลยค่ะ
แชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน แถมมีหลายเฉดสีให้คุณเลือกสวย ปิดผมขาวได้สนิท